โอเค ทอมคิดว่าช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมามือถือจาก vivo เป็นอะไรที่มาแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ตัวทอมเองก็ใช้ vivo X 200 Pro เป็นเครื่องหลักมาได้สักพักแล้ว เพราะหลังจากที่ทอมเห็นพงรีวิวแล้วทอมชอบมาก แล้วใช้มาก็ประทับใจมากไม่ว่าจะเป็นทั้งการถ่ายรูปหรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอ กับวิดีโอเนี้ยกับรุ่นนี้ vivo V50 ที่ในระดับ Premium Mid Range เท่าที่ทอมใช้งานมาพักใหญ่เลย ทอมว่ามันก็ให้มาดีมากเหมือนกัน คือไม่ได้จะมาอวยหรืออะไรเลยนะครับ แต่ก็อวยแหละ คือมันดีจริงๆ เรามาดูกันเริ่มจากภายนอกเลยดีกว่า ตัวเครื่องของ vivo V50 คราวนี้เขามากับสีชูโรงก็คือสี Ancora Red ที่ทอมถืออยู่นี่แหละ สีแดงสวย คอนเซปต์เขาบอกว่ามันเป็นสีแดงเข้มดุจเกลียวคลื่นของหินทราย ส่วนอีกสีหนึ่งที่ทอมได้มาอย่าง Mist Purple ตัวนี้ทอมว่าก็ให้ความเก๋ไปอีกแบบ แล้วก็มีการเล่นกับแสงด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ทอมชอบของทั้งสองสีเลยก็คือ มันใช้วัสดุด้านหลังเป็นแบบ matte ไม่จับรอยนิ้วมือ จะใช้แบบไม่ใส่เคสก็ได้ แต่แน่นอนในกล่องก็ยังมีเคสมาให้อยู่ ตรงเนี้ยนิดนึงครับ ตัวเคสที่แถมมากับรุ่นนี้มันจะมีฝาปิดตรงพอร์ตชาร์จด้วย หลายคนก็อาจจะชอบ ส่วนตัวทอมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะขี้เกียจแกะเวลาเสียบชาร์จ อ๋อสำหรับคนที่ชอบความเรียบหรูดูดี เขาก็มีสี Satin Black มาด้วยนะครับ แต่ทอมไม่ได้มา ตัวเครื่องบางแค่ 7.57 มิลและหนักน้อยกว่า 200 กรัม ซึ่งถ้าเราพูดถึงมือถือในสมัยนี้ก็ต้องเรียกว่าเบาเลยแหละ แล้วก็รู้สึกพรีเมียมด้วยเวลาถืออยู่ในมือ ด้านหลังมาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วยกล้อง ZEISS ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทั้งกล้องหลักและกล้อง Ultra Wide พร้อมไฟแฟลช Aura Light ที่ใหญ่ขึ้น จัดวางรวมกันเป็นรูปวงแหวน แล้วตรงขอบเนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นเป็นลวดลายสวยงามเลย หน้าจอของ vivo V50 เป็นหน้าจอ AMOLED High Refresh Rate 120 Hz ขนาด 6.77 นิ้วที่ความละเอียด Full HD Plus มาพร้อมกับกล้อง ZEISS Group Selfie 50 ล้านพิกเซลด้านบน และเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือด้านล่าง กล้องเดี๋ยวเรากลับมาพูดกันอีกที แต่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ถึงจะทำงานได้เร็วแต่ส่วนตัวทอมว่ามันอยู่ต่ำไปนิดนึง ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ ทอมใช้ Face Unlock มากกว่า ทำงานได้เร็วดีเหมือนกัน ตรงนี้ทอมบอกไว้เพิ่มอีกนิดนึงครับว่า ในการใช้งานเราสามารถเข้าไปตั้งค่าให้หน้าจอติดเวลาที่เราแตะ 2 ครั้งหรือยกขึ้นมาได้ทอมว่ามันทำให้สะดวกกับการใช้งานมากกว่าจะต้องคอยมากดปุ่ม power สีสันของหน้าจอดูสดใสดีเลยครับ ทอมคิดว่าเนี่ยเป็นหน้าจอมือถือในระดับ mid range ที่แสดงผล HDR ได้ดูสวยสดใสมากกว่าหลาย ๆ รุ่นในระดับราคาเดียวกันที่ทอมเคยลอง แล้วก็ใช้ได้ทั้งใน YouTube หรือจะเป็น Netflix ด้วย ความสว่างสูงสุด 4,500 nits แต่ตรงนี้เราต้องเข้าใจว่ามันจะเป็นจุดที่เล็กมาก ๆ ครับ ส่วนสำหรับการใช้งานทั่วไปในร่มออกแดดความสว่างใน High Brightness Mode อยู่ที่ 1,300 nit ซึ่งใช้งานได้เลยครับ ไม่มีปัญหา สิ่งหนึ่งที่ทอมเสียดายในเวลาที่ทอมรีวิวมือถือ vivo V Series ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็คือทอมไม่สามารถแซวเขาได้แล้วว่า ถ้าอยากได้ลำโพงคู่ก็ซื้อ 2 เครื่องสิ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีมาให้พร้อมแล้ว แล้วทอมคิดว่าเสียงก็ค่อนข้างโอเคด้วย ดังใช้ได้ เบสก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเยอะเท่าไหร่ แต่เปิดสุดแล้วก็ไม่รู้สึกแตก อาจจะมีรู้สึกว่าความถี่ต่ำมันออกมาจากลำโพงที่อยู่ด้านล่าง หรือด้านขวามากกว่าหน่อยๆ แต่โดยรวมก็สมดุลสองข้างดีพอประมาณสำหรับประสิทธิภาพ Snapdragon 7 Gen 3 เป็น SoC หรือชิปเซ็ตที่ทอมใช้งานได้สบายๆสำหรับ task ทั่วไปในชีวิตประจำวัน คือมันเป็นมือถือ mid range แหละครับ แต่มือถือ mid range ในทุกวันนี้มันก็ดีมากๆอยู่แล้ว เล่นเกมแบบ casual อะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหา อาจจะไม่ได้ถึงขนาดดันได้สุดทุกอย่างที่frame rate สูงๆ แต่ข้อดีที่แลกมาก็คือทอมว่าแบตมันทนมาก แล้วก็ standby ได้นานด้วย คือใช้ได้ทั้งเป็นเครื่องหลักแล้วก็เป็นเครื่องที่ 2 แล้วด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blue Volt เหมือนอย่างที่ใส่ใน X200 Pro ก็ทำให้เราได้ใช้มือถือบางๆ ที่มีแบตความจุถึง 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วได้ 90 วัตต์ มีที่ชาร์จแถมมาให้ จะขาดไปอย่างเดียวก็คือยังไม่มี wireless charging แต่ทอมว่าก็โอเคนะ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งโดยเฉพาะสำหรับมือถือในช่วงราคานี้ อีกส่วนหนึ่งที่ดีครับก็คือ IP rating มีมาทั้ง 68 สำหรับเวลาจมลงไปในน้ำแล้วก็ 69 เวลาที่โดนฉีดน้ำด้วยแรงดันสูง คือแน่นอนเราไม่ควรที่จะเอามือถือไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นโดยตั้งใจอยู่แล้ว แต่มีมาตรฐานครอบไว้มันก็ให้ความรู้สึกอุ่นใจได้มากกว่า กล้อง ไม่ใช่สิ ภาพที่ได้ออกมาจากกล้อง ยังไงก็ยังเป็นจุดเด่นที่สุดของ vivo ทุกรุ่นที่ทอมเคยได้รีวิวอยู่ดี กับรุ่นนี้อย่างที่ทอมบอกไว้เลยครับว่า ระบบกล้องมันได้รับการอัปเกรดมาเป็นไซส์ 50 ล้านพิกเซลทุกกล้อง ทั้งหน้าและหลัง แล้วภาพที่ได้คือดีมากเลยครับ ทอมว่าถ่ายได้ดีทั้งในที่แสงเยอะหรือแสงน้อย ถ่ายคนถ่ายวิวถ่ายอาหารก็ทำได้ดี แล้วระบบแฟลชที่ vivo เรียกว่า Aura Light เนี่ย ก็ยังคงเป็นระบบแฟลชตัวเดียวที่ทอมคิดว่ามันใช้งานได้จริงในโทรศัพท์มือถือ ปรับความสว่างได้ อุณหภูมิก็ปรับได้ ใช้เป็น Key Light ในเวลาที่มืดทั้งหมด หรือใช้เป็น fill สำหรับบางส่วนของใบหน้าที่เป็นเงาก็ใช้ได้ Portrait Mode ใช้ reference มาจาก 7 Lens Classic ของ ZEISS เพื่อมาทำเป็น Effect เพิ่มจาก Portrait ธรรมดาเข้าไป ให้ feeling ได้แบบหลากแบบหลายสไตล์ หรือเราจะใช้โหมดที่มีเซตแบบเลือกมาให้แล้วด้วย ZEISS Multifocal Portrait ก็ได้ มีให้เลือก 3 ระยะ 4 สไตล์ อีกโหมดหนึ่งที่เก๋และทอมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนทอมก็คือ โหมดกล้องฟิล์มที่มีให้เลือก 4 สไตล์ เปลี่ยน interface ในการใช้งานให้ได้ความรู้สึกกล้องฟิล์มจริงๆ แล้วก็ Customize ลายเซ็นบนฟิล์มได้ด้วย อันนี้คือใช้แทนฟิลเตอร์ได้แบบเก๋ๆไปเลยครับ วิดีโอคราวนี้ก็ถ่ายได้ที่ 4K ทุกกล้อง ตรงนี้ดีมาก คุณภาพก็ดี กันสั่นก็โอเคเลย คือกล้องในคราวนี้ทอมให้ 3 ผ่านเลยครับ มือถือใหม่ในปี 2025 เราคงขาดไม่ได้กับความสามารถในส่วนของ AI ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็เหมือนจะมีแฝงอยู่ในแทบจะทุกจุดของการใช้งานเลยครับ อย่างเช่น Portrait Mode หรือการประมวลผลเวลาใช้ Aura Light เนี่ย ก็มีการเอา AI มาใช้ หรือจะเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอย่าง AI Erase 2.0 ที่พัฒนาขึ้นมาจากเดิม จับคนได้อัตโนมัติ จับได้ดีขึ้นแล้วก็เลือกลบได้ใช้ง่ายด้วย ตอนนี้เวลาที่เรากดที่ subject เวลาดูในอัลบั้มเนี่ยครับ เราทำ die cut ได้ด้วยนะ แล้วฟีเจอร์ในเวลาแต่งรูปก็มีการใช้ AI เข้าไปร่วมทำงานประมวลผลด้วย หรือจะเป็นในหมวดของ productivity ใน FuntouchOS 15 ก็มีการ integrate กับตัว Gemini ของ Google เพื่อมาใช้เป็นผู้ใช้ส่วนตัวที่ทำงานได้หลายอย่าง ตอบคำถามทั่วไปต่างๆ ได้ดีกว่า Google Assistant เดิม Circle to Search ก็ได้ Gemini Live ภาษาไทยก็ได้อ๋อ Gemini Live ตอนเนี้ยเปลี่ยนภาษาเวลาพูดได้เลยด้วยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรแล้ว อันนี้คือดีมากเลย สวัสดี Gemini
สวัสดีครับ วันนี้ผมพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้างครับ
เรามาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษดีไหม
Sounds great. What's on your mind today?
Can I actually speak to you in English and you answer me in Thai?
Of course. Please feel free to speak in English, and I will do my best to respond in Thai. It's a great way to practice both.
Why don't you start now?
แน่นอนค่ะ วันนี้คุณอยากจะฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับหัวข้ออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีฟีเจอร์อย่างการแปลภาษาบนหน้าจอโดยอัตโนมัติ แปลภาษาเวลาคุยโทรศัพท์โดยอัตโนมัติ หรือจะแปลงการอัดเสียงเป็นข้อความแล้วสรุปให้ก็ยังทำได้ คือทอมพูดตรงๆทอมคิดว่ามือถือระดับ mid range ด้วยการขับเคลื่อนของ Android แล้วก็ Gemini เนี่ย มันทำงานพวกนี้ในชีวิตประจำวันได้ดีกว่า Apple Intelligence ใน iPhone ที่มีราคาแพงกว่าซะอีก แล้วทอมไม่อยากพูดเลย เวลาคุยกับ Siri เนี่ย คือปวดหัว ก็ประมาณนี้แหละครับ รีวิว vivo V50 ของทอม คือเข้าใจครับว่าช้า ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทอมมีอาการเจ็บข้อมือจาก carpal tunnel syndrome แบบที่เรียกว่าแทบจะใช้งานไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ไปฉีดยามาแล้ว ฉีดได้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะผ่าตัด ก็หวังว่าอาการนี้จะไม่กลับมาอีก แล้วก็จะทำวิดีโอได้ต่อเนื่องมากขึ้นครับ กับตัวนี้ vivo V50 ราคาเริ่มต้นที่ 14,999 สำหรับรุ่น 8 256 ที่มีวางขายเฉพาะออนไลน์ 12 256 แล้วก็ 12 512 ราคาเพิ่มไปอีก 1,000 2,000 คือราคาเนี้ยโอเคมาก แล้วตอนนี้ทอมก็เห็นมีทำโปรกันหลายเจ้าอยู่ ใครหามือถือในช่วงระดับราคานี้อยู่แล้ว อยากได้กล้องสวยๆเป็นหลักใช้งานได้ไหลลื่น อยากให้ลองไปดูกันครับ น่าเสียดายนิดเดียว ทำไมเขาไม่มีกล่อง vivo X Vogue ขายด้วย ของสวยแล้วก็น่าใช้มาก ยังไงวิดีโอนี้ทอมฝากไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ทอมด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ